รู้สึกดีใจมากๆที่มีเขาอยู่ข้างๆ
เหยินและทางบ้านตอนนี้ฟันออกข้างนอกหมดแล้วค่ะ ตอนนี้
รักเขาให้มากๆ บอกแค่นี้ค่ะ
ขอสวัสดีค่ะ ขออนุญาต
อุ้ย ผมดูช่องคุณอยู่
ไวยอ
Eve KK
อุ้ย อย่าโดนค่ะเหยินค่ะ เดี๋ยวฟันเหยินค่ะ ขออนุญาตนะคะ ลืมกลับกล้อง
เขา spoil เราแรกๆ
ลืมกลับกล้องเลยค่ะล่าสุด
ใช่ใช่
ขออนุญาตนะคะ อุ้ยคือว่าแฟนคลับในช่องแบบเขาเห็นคู่เราแล้วเขาแบบซื้อนี่แหละเขาบอกว่าเคมีแบบว่าเหมือนเกิดมาคู่กัน มันจะว่างละมุนมากคือเราอ่านนิยายกันมาก่อนค่ะเขาว่าพี่ดินอ่ะคือแอปเปิลเลยแล้วน้องโรสก็คือใช่เลยคนนี้เลยอย่างเงี้ยเราแบบอยากจะบอกแฟนคลับว่ายังไงที่เขารออยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อุ้ย อุ้ย ต้องให้เราแบบสลับกันพูดแม้ว่าเพราะเราอ่านนิยายเหมือนกันแล้ว
เริ่มอ่านแล้วใช่ไหม
อ่านจบแล้วด้วยกำลังจะอ่านรอบสองแล้วด้วยก็เลยแบบเราต้องเห็นแบบพี่ดินกับน้องโรสในอุดมคติดูซิว่าก็จริงไหมที่ชาวเน็ตเขาบือก
ปังมา กอุ้ย นำหน้าไปแล้วนะคะ อ ม
พี่เริ่มก่อนได้ไหม
อ๋อได้
อ่า ทีละคนทีละคน
คือน้องโรสเนี่ยเป็นคนที่แบบภายนอกดูอ่อนโยนใช่ไหมคะแล้วก็ภายในเนี่ยเขาแบบว่ามีความแบบแข็งแกร่งคือเขาก็สามารถที่จะแบบว่าสู้แล้วก็ขี้หวงด้วยมีแบบความแบบจงอางหวงไข่ซึ่งแอปก็เห็นสิ่งนั้นในตัวน้องมิมนะคะน้องมิมเนี่ยหลายๆคนจะคิดว่าเขาเป็นคนแบบว่าอ่อนโยนเรียบร้อยแต่จริงๆเขาแบบเป็นคนเล่นกีฬา extreme เป็นคนแบบกินแซ่บแล้วก็มีความแบบว่าเป็นสาวชิคมี
อ๋อ
taste ดีแบบว่าเหมือนน้องโรสที่แบบมาจากอเมริกา
อ๋อ
ขนาดนั้น
ใช
ตัวแม่
เลย
่
import ค่ะ
ก็ก็คือแอปแอปก็เห็น
เขิน
อืม
น้องมิมเป็นน้องโรสคนนั้นจริงๆนะคะอย่างเมื่อวานเนี่ยเราก็เห็นคนแบบเอาภาพมาเทียบกับปกนิยายแล้วก็เห็นว่าแบบเอ้ยคล้ายยันไหปลาร้ากระดูกไหปลาร้ายังเหมือนอะ
เกินไปครับหัวหน้า
จริงๆแบบบ้าเกินไปแล้วนะคะ
แต่จริง
ใช่ก็แบบว่านี่เราเกิดมาเป็นน้องโรสหรือเปล่าเนี่ย
โอ๊ยแล้วเราล่ะคะเกิดมาเป็นพี่ดินหรือเปล่าคะ
อืม
อ่าไหนลองพูดสิ
เออ
สำหรับพี่ดินนะคะ character พี่ดินก็จะต้องแบบปกป้องน้องโรสตลอดเวลา แล้วเขาจะเป็นคนที่หนักแน่นในคำพูด พูดน้อยแต่ทำจริง
อ๋อนึกว่าแต่เพียพูดเยอะ
เอออาจจะต่างกันนิดหน่อยเพราะว่าพี่ดินเขาพูดน้อยแต่ว่าพี่แอฟพูดเยอะค่ะ
อ่ะ
อืม
เล่นมุกแปลกด้วย
อ้าว
อืม
อ่ะต่อต่อต่อ
พี่ดินเป็นคนอบอุ่นค่ะ แล้วก็พี่แอฟเขาก็เป็นคนอบอุ่น ซึ่งหลายอย่างเวลาที่หนูแบบต้องการ partner ต้องการคำปรึกษาเรื่อง acting เรื่องเรียนพี่แอฟอยู่ตลอดเลย แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆพี่แอฟก็ให้คำปรึกษาหนูได้ทุกอย่าง ก็รู้สึกดีใจมากๆที่มีเขาอยู่ข้างๆ
โอ้
เหยินและทางบ้านตอนนี้ฟันออกข้างนอกหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ และทีนี้แฟนคลับเขาอ่านนิยายเขาก็แอบเมาส์ว่า คือมีคนนิยามว่าพี่ดินน่ะ เรื่องแรกคือติ๋ม แล้วก็มีคนแอบเมาส์ว่าพี่ดินไม่ติ๋มอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็ยืนยันโดยน้องโรส เขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้น
ว่าไงคะน้องโรส
จริงค่ะพี่ดินสายตาเจ้าชู้
เออ
พี่พี่ดินหรือพี่แอม
เออ
หนูว่าใครดีนะไปเดากันเอง ไปดูกันเองแต่ว่าเขาอะชอบทำอะไรให้โรถหึงแบบไม่รู้ตัว
เออ อ่า
เราโรถก็แบบเราก็มันเป็นจงอางหวงไข่อะแต่ความจริงมิมไม่ใช่คนขี้ห่วงนะคะ
เออ เออเออ
ยังไม่มีใครบอกเลยว่ามีห่วงมี
อุ๊ย อุ๊ย หร
<laughs>
<laughs>
เราเลิกลักแล้วอะ
อ่ะอันสุดท้ายถ้าตัวละครในเรื่องมาเจอเราในชีวิตจริง เราอยากจะบอกอะไรเขา
ก็อย่างพี่ดินนะคะก็อยากจะให้กำลังใจเขานะคะแอมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบมีความรักที่แบบจริงใจกับทุกๆคนไม่ใช่แค่กับน้องโรสแต่แบบทั้งพี่น้องเขาทั้งคนสวนทั้งทุกๆอย่างรอบตัวเขาอะค่ะเขามีความจริงใจมีความซื่อตรงแอมก็รู้สึกว่าแบบอยากจะให้กำลังใจเราให้เขารักษาสิ่งสิ่งนั้นไว้เห็นตั้งแต่อ่านตั้งแต่ตอนเด็กๆนะที่เขาแบบถูกแกล้งแล้วเขาพยายามทำให้ตัวเองแบบแข็งแรงเพื่อที่จะปกป้องคนคนหนึ่งได้นี่เป็นสิ่งที่แบบโหประทับใจมากๆนะคะก็เลยจะเป็นกำลังใจให้เขาแบบว่าดูแลน้องโรสให้ดีที่สุด
อืม อืมใช่
สำหรับน้องโรสนะคะ ถ้ามิมได้ไปเจอเขา มิมก็จะบอกว่าถึงข้างนอกเธอจะอ่อนโยนอะแต่ว่าอยากให้เธอได้เข้มแข็งมากที่สุด เพราะว่าเธอจะต้องต่อสู้กับปัญหาอย่างทั้งเรื่องเลย แล้วก็คอยดูแลพี่ดินให้ดีๆ เหมือนกับที่พี่ดินดูแลเขา รักเขาให้มากๆ บอกแค่นี้ค่ะ
พร้อม อ่ะสุดท้ายเลยอันนี้ไม่หลอกจะบอกอะไรกับแฟนคลับช่อง Eve KK บ้างคะ
แฟนคลับช่อง Eve KK นะคะก็ขอบคุณที่ support นะคะคุณอีฟด้วยแล้วก็ทุกๆคอนเทนต์ที่เขาทำเลยนะคะน่ารักมากๆก็เป็นหนึ่งในแฟนช่องนี้นะแบบเห็นตลอดเห็นหน้าดีใจมากในที่สุดแล้วก็ได้เจอกัน
ค่ะ
ยินดีที่ได้เจอกันตัวจริงนะคะ
แล้วก็หวังว่าจะแบบทำคอนเทนต์พวกเราเยอะๆนะคะอยากเจอบ่อยๆ
ขอบคุณค่ะ ได้เลยเดี๋ยวพี่เชียร์เดี๋ยว้พี่เชียร์สุดชีวิต
ได
พี่เท่าจะหาไม่
เดี๋ยวไปแอบดูบ่อยๆนะคะพูดดีๆนะ
อ่านนิยายอยู่
เราจะเริ่มเข้าอ่านบทแล้วหวังว่าซีนไฮไลท์ต่างๆจะยัง
อืม
ได้เลยได้เลยค่ะ
อยู่ครบ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ